สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาทำเมนูไก่ใต้น้ำบอกเลยว่าอร่อยจัดจ้านมากๆ ก่อนไปดูขั้นตอนการทำฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับครัวสนามด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเรามาตำเครื่องแกงไก่ใต้น้ำกันเลยครับพริกไทยเม็ดดำครึ่งช้อนโต๊ะบดให้ละเอียดเลยครับ พริกไทยเม็ดดำละเอียดแล้วนะครับ ตามด้วยเม็ดผักชีครึ่งช้อนโต๊ะ เกลือป่น1ช้อนชา แล้วก็ตำให้ละเอียดเข้ากันเลยครับ ตำละเอียดเข้ากันดีแล้วใส่ตะไคร้ซอย3ต้นลงไปเลยครับข่าหั่นแว่น4แว่น รากผักชีซอย5ราก แล้วให้เราตำให้ละเอียดเข้ากันเลยนะครับ ตำละเอียดเข้ากันดีแล้วนะครับ ใส่พริกแห้งลงไปความเผ็ดตามชอบได้เลยครับ กระเทียมจีน5กีบ แล้วให้เราตำให้เข้ากันนะครับ ตำให้พริกของเราแตกพอหยาบๆนะครับ สุดท้ายนะครับ ใส่หอมแดงลงไป7หัว ขมิ้นหั่นแว่น5แว่นนะครับ แล้วก็ตำเครื่องแกงของเราให้เข้ากันเลยครับ ตำพอหยาบๆนะครับ ตำเครื่องแกงของเราเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำไก่ใต้น้ำกันเลยครับเพื่อนๆ จะใช้เป็นไก่บ้าน1ตัวนะครับ ให้เราสับเป็นชิ้นตามชอบได้เลยครับ ใส่เครื่องแกงที่เราตำไว้ลงไปเลยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ และตามด้วยน้ำปลาร้าต้มสุก1ทัพพี ผงปรุงรส2ช้อนชา แล้วให้เราขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นำหม้อของเราตั้งบนเตาแก๊สเลยครับ ให้เราหาภาชนะวางไว้ด้านบนแล้วใส่น้ำลงไปนะครับ จะใช้น้ำเปล่าอยู่ที่ประมาณ 1,000 ml หรือประมาณ 1 ลิตรนะครับ แล้วให้เราเปิดเตาแก๊สใช้ไฟกลางนะครับ เราจะต้มทั้งหมด 3 รอบด้วยกันนะครับ รอให้น้ำด้านบนเดือดเป็นฟองก่อนนะครับ ตอนนี้น้ำด้านบนเดือดเป็นฟองนะครับ ให้เรายกน้ำเทออกเลยครับ น้ำจากตัวไก่เกิดขึ้นเพราะไอน้ำจากด้านบนนะครับ ที่เดือดเป็นฟองไหลลงมาสู่ด้านล่างนะครับ เขาจึงเรียกว่าไก่ใต้น้ำไงครับ ให้เราคนให้เข้ากันนะครับ ต้มน้ำรอบที่2กันต่อเลยครับ ใส่น้ำเปล่าลงไป 1,000 ml นะครับ แล้วรอให้น้ำเดือดเป็นฟองเหมือนเดิมเลยครับ ตอนนี้น้ำที่2ก็เดือดเป็นฟองแล้วนะครับ เอาน้ำออกเลยครับ ตอนนี้น้ำที่ไก่ก็มีปริมาณเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราใส่ใบมะกรูดฉีกลงไป10ใบนะครับ แล้วให้เราคนให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วต้มน้ำรอบที่3ต่อกันเลยครับ ใส่น้ำลงไป 1,000 ml นะครับ รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วครับ น้ำที่3เดือดเป็นฟองแล้วนะครับ เอาออกเลยครับ แล้วใส่ต้นหอมผักชีหั่นท่อนตามชอบลงไปเลยครับ คนให้เข้ากันต้มต่อให้ผักของเราสุกสลดเสร็จแล้วปิดแก๊สจัดเสิร์ฟได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เมนูไก่ใต้น้ำสูตรครัวสนามสีสันสวยงามหน้าตาน่ารับทานมากเลยนะครับ รสชาติมีความอร่อยจัดจ้านเนื้อไก่มีความนุ่มกำลังดีนะครับ และได้ความหอมจากเครื่องแกงนะครับ บอกเลยอร่อยมาก เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ วันนี้สวัสดีครับ สุดยอดมากครับ เมนูนี้